นะครับต่อไปฮะ O ที่มีความสำคัญนะฮะ O ที่มีความสำคัญในเรื่องของ OIT นะครับคือตัวชี้วัดที่10ครับการป้องกันการทุจริตครับการป้องกันการทุจริตนะครับซึ่งจะถามอยู่เพียงแค่2ตัวชี้วัดนะฮะก็คือการดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริตกับเรื่องของมาตรการภายในเพื่อป้องกันการทุจริตครับประเด็นนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งตั้งแต่ O 38 ถึง O 41 นะครับการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตรายงานการกำกับติดตามการป้องกันการทุจริตนะครับแล้วก็รายงานผลการดำเนินการในการป้องกันการทุจริตประจำปีนะครับ เริ่มตั้งแต่ O34 ครับเจตจำนงสุจริตของผู้บริหารนะครับแสดงเนื้อหาเจตจำนงนะครับเจตนารมณ์นะครับว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ จะทำอย่างน้อย2ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับบางเขตทำ3ภาษาครับเป็นภาษาของประเทศเพื่อนบ้านก็มีบางเขตทำ4ภาษาก็มีนะครับแต่เงื่อนไขอย่างน้อย2ภาษาครับถ้าถือว่าทำได้2ภาษาก็ถือว่าผ่านแล้วแล้วก็เป็นการดำเนินการโดยผู้บริหารสูงสุดคนปัจจุบันของหน่วยงานนะครับอันนี้ก็ต้องฝากให้ท่านด้วยกำกับว่าถ้ามีท่านเขตใหม่ก็ต้องให้ท่านเขตใหม่เนี่ยเป็นคนที่ประกาศเจตจำนงในตัวนี้แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยปีที่ผ่านมาก็เห็นบางเขตอาจจะเป็นเรื่องของเวลา ประกาศเป็นที่มีปัญหาที่หลายเขตไม่ได้คะแนนเช่นเป็นการประกาศเจตจำนงของผู้บริหารที่ไม่ใช่คนปัจจุบันนะเวลากรรมการเขาไปตรวจเขาไปเทียบเคียงว่าดูรายชื่อของทำเนียบของท่านเขตแล้วก็ดูตัวอย่างของเจตจำนงว่าลงนามโดยใครใช่ไหมครับถ้าไม่ตรงกันก็ต้องรู้ว่าอันไหนที่มันไม่อัปเดตใช่ไหมครับแล้วก็วันที่ในการลงใช่ไหมครับต้องเป็นปีไหนฮะ เราจะยึดตามปีของตัวที่เป็นของผู้บริหารคนปัจจุบันนะครับแต่ถ้าท่านเคยประกาศตั้งแต่ปีที่ผ่านมาก็สามารถทำได้นะครับก็ยืนยันตามนั้นได้นะครับแต่ขอให้เป็นผู้บริหารสูงสุดคนปัจจุบันนะครับ แต่ในส่วนของตัว อีกประเด็นหนึ่งครับ ในส่วนของตัวการประเมินเนี่ย มันจะมีปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ หลายๆเขตนะครับหลายๆเขต เวลาประกาศเจตจำนงเมื่อก่อนตอนประกาศเจตจำนงสุจริตใช่ไหมครับพอจำได้ใช่ไหมครับสมัยนั้นที่เรามีการประเมินถ้าท่านที่เคยประเมินอย่างน้อย3ปีขึ้นไปนะท่านจะเห็นว่า ตัวชี้วัดของเรามันมีอยู่5ตัวชี้วัดเวลาประกาศเจตจำนงสุจริตอ่ะจะยึดตาม5ตัวชี้วัดว่าเรื่องของการบริหารงานทั่วไปเนี่ยจะมีแนวปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมครับและพอหลังจากนั้นเกณฑ์การประเมิน ITA มันเปลี่ยนมาเป็น10ตัวชี้วัด ใช่ไหมครับหลายๆเขตก็แปลงมาเป็นแนวปฏิบัติเรื่องของเจตจำนงสุจริตเทียบเคียงกับ10ตัวชี้วัดนั้นนะครับ10ตัวชี้วัดนั้นแล้ว บางเขต ก็ทำให้ง่ายไปเลยครับถึงสพทก็ทำให้ง่ายไปเลยก็คือทำเป็นแค่เนื้อหาข้อความว่าจะมีความมุ่งมั่นการปฏิบัติงานอย่างโปร่งใสเป็นธรรมนะครับก็สามารถเอามาตอบได้แล้วนะครับปีนี้ก็เลยจะขอแจ้งว่าเจตจำนงสุจริตที่ในเรื่องขององค์ประกอบข้อมูลนะครับเราจะพิจารณารับอยู่สองแบบนะฮะก็คือแบบที่เป็นการที่เป็น สอดคล้องกับประเด็นตัวชี้วัด10ตัวชี้วัดนะครับตามเกณฑ์การประเมิน ITA ปีปัจจุบันและอีกอันนึงคือเจตจำนง สุจริตที่เป็นตัวอย่างที่เป็นสรุปที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นพารากราฟที่เป็นเรื่องของเนื้อหาที่จะแสดงการบริหารงานอย่างโปร่งใสเราจะไม่รับในส่วนของที่เป็นตัวที่เป็น5ตัวชี้วัดเดิมผมคิดว่าอาจจะมีอยู่บางเขตนะครับขอให้ท่านได้ปรับนะฮะถ้าท่านใดที่เป็นไปตาม5ตัวชี้วัดเดิมถึงแม้จะเป็นผู้บริหารคนปัจจุบันก็ตามนะครับขอให้ปรับนะครับปีนี้กรรมการจะพิจารณารับรองเพียงแค่2รูปแบบนี้เท่านั้นคือสอดคล้องกับตัว10ตัวชี้วัดของ ITA ปัจจุบันและในส่วนของที่เป็นเนื้อหาที่มีเนื้อหาที่เป็นขอบข่ายเรื่องของการบริหารงานอย่างซื่อสัตย์โปร่งใสธรรมเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับประมาณนี้ฮะเรื่องของเจตจำนงสุจริตนะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับในข้อนี้ ต่อไปครับการมีส่วนร่วมของผู้บริหารนะฮะ แสดงการมีกิจกรรมนะฮะกิจกรรมของผู้บริหารคนปัจจุบันที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการปรับปรุงพัฒนาการส่งเสริมหน่วยงานด้านคุณธรรมความโปร่งใส เป็นการดำเนินงานในปี 64 นี้นะครับ ก็ ตัวอย่างกิจกรรมนี้ครับถ้ามีท่านผู้บริหารนะครับที่มานั่งเป็นหัวโต๊ะมาร่วมรับฟังนะครับในแนวทางการประเมิน ITA หรือว่ามีการประชุมเพื่อมอบหมายภารกิจในการแบ่งผู้รับผิดชอบในการมอบหมายการดำเนินการประเมิน ITA ของเขตก็เคยเป็นกิจกรรมที่สามารถนำมาตอบในส่วนนี้ได้นะครับเป็นตัวอย่างที่สามารถนำมาตอบได้เหมือนกัน นะครับนี่ O35 นี่ผมคิดว่าทุกเขตต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่าในตอนนี้ใน Open Chat ITA ออนไลน์ก็จะมีกิจกรรมเนี่ยที่หลายเขตส่งมาครับเป็นจดหมายข่าวแล้วส่งเข้ามาถือว่าเยอะมากผมคิดว่าหลายเขตมีแนวทางปฏิบัติที่ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ การประเมินความเสี่ยงการทุจริตประจำปีครับ การประเมินความเสี่ยงการทุจริตประจำปีก็จะเป็นการแสดงผลการประเมินความเสี่ยงการทุจริตประจำปีตรงเนี้ยมันจะมีเอกสารที่ทางโครงการได้พาเขตทำเมื่อประมาณปี 61 นะว่าวิธีการทำเวิร์กช็อปการประเมินความเสี่ยงเพื่อให้ได้เหตุการณ์ความเสี่ยงระดับความเสี่ยงแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการ ประเมินความเสี่ยงเรื่องของการประโยชน์ทับซ้อนนะครับแล้วก็มีการจัดทำเป็นมาตรการการดำเนินการรูปแบบเนี่ยมันจะมีเอกสารที่เราเคยส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับหลายเขตมีการดำเนินการมาแล้วนะครับเป็นรูปแบบอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการเผยแพร่เป็นตัวอย่างออกไปปรับใช้กับแต่ละเขตของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือว่า ต้องมีการประเมินในการประเมินเรื่องของความเสี่ยงการทุจริตเนี่ยทุกๆปีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าเขตเริ่มมีมาตรฐานในเรื่องนี้ดีขึ้นนะครับคิดว่าตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับขอให้มีเรื่องของการความเสี่ยงที่เกิดจากการวิเคราะห์ร่วมกันของหน่วยงานนะครับหลายๆเขตก็ทำเป็นคำสั่งเลยฮะกรรมการในเรื่องของแต่งตั้งคณะกรรมการในการ ทำเรื่องของการวิเคราะห์ความเสี่ยงของหน่วยงานนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะมีปัญหานะครับ O36 นะครับเพราะเป็นสิ่งที่เขตได้ดำเนินการอยู่แล้วอย่างต่อเนื่อง ต่อไปครับ O37 คือการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริตมันจะมีความสอดคล้องกับข้อ O36 ครับเมื่อเรามีการวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วใช่ไหมครับความเสี่ยงตัวนั้นคือเรื่องของการที่อาจจะก่อให้เกิดการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งตัวนั้นปุ๊บมันจะต้องมีการจัดทำเป็นมาตรการใช่ไหมครับมีการจัดทำเป็นมาตรการนะว่ามีการดำเนินการอย่างไรมีการกำกับดูแลอย่างไรนะครับส่วนที่ O37 ที่ต้องเอามาตอบก็คือ เป็นแสดงการดำเนินการนะครับที่แสดงถึงการจัดการความเสี่ยงนะครับ โดยเป็นดำเนินการที่สอดคล้องกับมาตรการที่เกิดขึ้นในข้อ O36 แล้วก็เป็นการดำเนินงานในปี 64 นะครับข้อ O36 กับ O37 จะมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันนะครับแต่ผมคิดว่าเขตมีประสบการณ์ในการทำในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับขอให้มีการวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วเกิดเป็นมาตรการขึ้นมาแล้วมีการดำเนินการตามมาตรการนะครับข้อนี้ก็ได้คะแนนทั้ง2ข้อแล้วล่ะครับ ครับ ต่อไปเป็นการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะฮะเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรในส่วนนี้นะครับ เป็นการดำเนินกิจกรรมที่แสดงให้ถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับนี้ปีนี้ระบุไว้ว่าอย่างน้อย5กิจกรรมแต่ด้วยเข้าใจในเรื่องของบริบทของโควิดนะครับแต่ก็มีหลายๆเขตก็มีการปรับนะครับเกิดเป็นนวัตกรรมการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรโดยเน้นเรื่องของการเว้นระยะห่างก็มีนะเรื่องของการ social distancing นะครับก็จะมีข้อนี้มาตอบอยู่นี่ยังคิดอยู่นะครับว่าเรา ข้อนี้เราคุยกับทางคณะกรรมการแล้วหลายๆเขตก็จะเอาเรื่องของการเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับมาตอบนะครับนี่ปีนี้ก็ยังคิดอยู่ว่า ถ้าปีนี้ยังผมคิดว่าหลายเขตปีนี้ก็จะเอาเรื่องของการเข้าแถวเคารพธงชาติมาตอบในเรื่องของการสร้างองค์กรมาอยู่ปีนี้เราไม่ติดใจนะครับถ้าท่านจะยังจะเอาเรื่องนี้มาตอบได้แต่ผมอยากเห็นฮะอยากเห็นเขต ว่ามีการมีนวัตกรรมอะไรบ้างเรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนอกจากเรื่องที่ทำดำเนินการมาโดยปกติของทางนี้เรื่องของการเข้าแถวเคารพธงชาติของเขตพื้นที่แต่ที่ผมว่าเป็นนอมเป็นแนวปฏิบัติที่ดีที่หลายๆที่องค์กรหลายภายนอกเขาเห็นและเขาชื่นชมนะครับว่าเขตมีการดำเนินการเป็นอย่างดีนะฮะนี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านคงไว้นะครับก็เอามาตอบในข้อนี้ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้ท่านมีการคิดค้นนวัตกรรมนะครับเรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยท่านมีการคิดค้นรูปแบบของการบริหารเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรอย่างไรบ้างนี่คือสิ่งที่ทางโครงการอยากเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับเรื่องของการดำเนินการนะครับเป็นกิจกรรมที่ท่านสามารถ create ขึ้นมาได้เลยนะครับโดยเอาไปเชื่อมโยงกันนะครับที่บอกว่า จุดเน้นจุดเชื่อมโยงของมันคือเรื่องของ มุ่งเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มีทัศนคติค่านิยมในการปฏิบัติงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตชัดเจนนะนี่คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเวลาทำภาพกิจกรรมตัวไหนขึ้นมาเนี่ยผมรบกวนให้ท่าน ได้เขียนคำอธิบายให้มีความเชื่อมโยงกับเป้าหมายของเกณฑ์นั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาภาพกิจกรรมมาอย่างเดียวปุ๊บ มันตีความไม่สามารถตีความได้ว่า กิจกรรมนี้มันคือถ้าโดยคนภายนอกมาดูปุ๊บมันจะเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างไรนะครับนอกจากจะมีภาพกิจกรรมแล้วมันต้องมีเนื้อหาบรรยายอธิบายด้วยครับนี่คือจะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อข้อมูลใน O38 นะครับนะฮะว่ามันส่งผลต่อการเสริมสร้างคติเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในองค์กรอย่างไรบ้างนะครับขอให้ท่านได้มีข้อคอมเมนต์ในส่วนนั้นด้วยนะครับเพิ่มเติมให้กรรมการได้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปฮะ O39 ครับ แผนป้องกันการแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตประจำปีในส่วนนี้นะครับทางเราได้มีการดำเนินการให้กับทาง เขตพื้นที่ตอนมีการประชุมชี้แจง5ภูมิภาคใช่ไหมครับ ปีที่แล้วเราเป็นแผนปฏิบัติการโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมปีนี้ปรับแผนให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด ITA เลยครับคือแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 64 ใช่ไหมครับซึ่งแต่ละท่านได้รับคำขอได้ส่งคำของบประมาณไปแล้วใช่ไหมครับตามแบบฟอร์มที่ทางโครงการได้แจ้งให้ท่านแล้วก็มีกรอบของการพิจารณางบประมาณนะครับอาจจะไม่ได้เท่าตามที่ขอมานะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของกระบวนการงบประมาณซึ่งทำให้เราไม่สามารถโอนเงินไปที่เขตได้ทีละทีเดียวได้นะครับเพราะเงินจะทยอยมาทีละส่วนทีละส่วนนะครับแผนตัวนี้ที่เป็นแผนปฏิบัติการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการทุจริตนะครับของหน่วยงานนะครับมีโครงการกิจกรรมงบประมาณช่วงเวลาดำเนินการแล้วก็เป็นแผนในช่วงของปี 64 นะครับท่านสามารถนำแผนตัวของที่ท่านเขตท่านดำเนินการเนี่ยมาตอบได้เพียงแต่ขอให้ปรับกิจกรรมให้มันสอดคล้องกับงบประมาณที่ท่านได้รับจัดสรรจากสวทครับก็สามารถเอาข้อนี้มาตอบได้ก็จะได้คะแนนในส่วนนี้ข้อนี้ไปนะครับนี่คือ O39 แล้วก็ ในส่วนของการดำเนินการติดตามนะครับก็ต้องมีความก้าวหน้าของการดำเนินการตามแผนป้องกันการทุจริตนะครับก็ต้องมีเรื่องของความก้าวหน้านะครับมีโครงการกิจกรรมงบประมาณเอาใช้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลของปี 64 นะครับในรอบ2ไตรมาสแรกนะครับแต่งบโครงการเนี่ยเรามารู้สึกจะมาในไตรมาส3นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับขอให้ท่านเดี๋ยวเราจะมีการชี้แจงครั้งหนึ่งแต่คิดว่าข้อที่จะเอามาตอบในส่วนของข้อ O39 กับ O40 ตัวนี้นะครับก็คือ O39 ตัวนี้คือแผนปฏิบัติการของเขต นะครับแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตของเขตที่เขตได้ทำครบแล้วนะครับทั้ง225เขตนะครับตอนที่มีการประชุม225เขตทำครบหมดแล้วให้ท่านปรับกิจกรรมนะครับให้สอดคล้องกับวงเงินที่รับการจัดสรรงบประมาณเอามาตอบในคราวนี้ท่านจะได้คะแนนแล้วก็ในส่วนของการรายงานความก้าวหน้านะครับถ้าท่านมีการดำเนินการความก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับก็ขอให้รายงานความก้าวหน้ามาแต่ถ้ายังไม่ได้มีการดำเนินการนะครับก็ขอให้ชี้แจงได้ว่าติดอุปสรรคปัญหาอะไรอย่างไรบ้างก็ไอ้เรื่องของสถานการณ์โควิดให้ไม่สามารถมีการดำเนินการตามกิจกรรมได้นะครับก็ขอให้มีการรายงานความก้าวหน้ามานะครับเพื่อให้ได้คะแนนในส่วนของข้อ O10 อย่างไรก็จะมีแผนและก็มีความก้าวหน้าในส่วนนี้นะครับ และเช่นเดียวกันครับเมื่อมีแผนมีความก้าวหน้าแล้วเกณฑ์ก็จะถามเรื่องผลของปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ สิ่งที่ท่านต้องเอามาตอบในข้อนี้คือรายงานผลการดำเนินการป้องกันการทุจริตประจำปีนะครับปีที่แล้วทางสพฐนะครับจัดสรรงบประมาณให้เขตดำเนินการแผนปฏิบัติการโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาใช่ไหมครับท่านเอาตัวนั้นแหละครับมาสรุปเป็นผลการดำเนินงานของแผนนะครับที่ต้องมีผลการดำเนินการ โครงการกิจกรรมผลการใช้จ่ายปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะแล้วก็เป็นผลของปี63นะครับข้อนี้คิดว่า O39 ถึง O41 ข้อนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ